ในส่วนหนึ่งเนี่ยที่จะเป็นปัญหาใหญ่สุดเลยเนี่ยคือในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่มันค้างอยู่นานเนี่ยนะฮะมันจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของหนี้สูงเพราะว่าภาระในการต้องหารายได้มาเนี่ยเพื่อที่จะมาชำระดอกเบี้ยเนี่ยเรียกว่าทำให้เกิดการตึงตัวเนี่ยขึ้นไปเรื่อย แต่ผมคิดว่าไอ้ความเสี่ยง hard landing เนี่ยยังมีอยู่สาเหตุที่มันเลื่อนก็เพราะว่าทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะฮะโดยนโยบายการคลังเนี่ยนะฮะยังมีการใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมมองว่าเป็นความเสี่ยงไอ้ hard landing เนี่ยมันก็เลื่อนออกไปเรื่อย ผมวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันเกิดจากปัญหาสภาพคล่องเนี่ยเป็นหลักตลาดทุนทั่วโลกนั้นเนี่ยได้รับอานิสงส์เนี่ยจากการใช้สกุลเยนเนี่ยเป็น funding currency แต่ว่าเวลานี้เนี่ยมันสถานการณ์เปลี่ยนไปเพราะว่าในญี่ปุ่นนั้นเนี่ยมีการขยับดอกเบี้ยขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมเนี่ยเงินกู้ที่เรียกว่าแทบจะฟรีขณะนี้มีต้นทุนกู้เงินเป็นสกุลเยนเนี่ยและเอาไปลงทุนในสกุลต่างๆเนี่ยบางส่วนไม่คุ้ม ขณะนี้เนี่ยนะฮะองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันกำลังชี้ไปว่าไอ้ตัว hard landing เนี่ยที่ผมเคยกังวลไว้เนี่ยมันยังมีอยู่แล้วอย่างช้าสุดเลยผมคิดว่ามันก็จะเป็นต้นปีหน้า แต่มันอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่านั้น
อาจารย์คะเราเคยคุยกันก่อนหน้านี้นะคะในรายการ Lost Decade นะคะว่าอาจารย์ห่วงเศรษฐกิจอเมริกาที่จะมากระทบกับเศรษฐกิจไทยเพราะว่ากลัวเรื่องของฟองสบู่แตกกลัวปัญหาหนี้ที่กำลังซ่อนอยู่นะคะที่อเมริกาตอนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาแล้วก็สัญญาณความกลัวที่ทำให้หุ้นตกเนี่ยอาจารย์มองว่ามันชัดเจนแล้วหรือยังคะว่าอเมริกานั้นกำลังจะเข้าสู่ภาวะ Recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอย
ไอ้คราวที่แล้วเนี่ยนะฮะ ผมบอกว่าที่ผมมองเนี่ยผมคิดว่า ถ้า FED จะมีการลดดอกเบี้ยเนี่ย มันก็จะเกิดจากหลังจากไอ้ตลาดทุนเนี่ยนะฮะเรียกว่ายวบยาบลงไป สถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้ว FED ก็จะมองดูในอนาคตแล้วเนี่ยมันมีความเสี่ยง และความเสี่ยงมันก็จะลามไปทั้งในแง่ของตัวลูกค้าแบงก์เองแล้วก็ตัวระบบแบงก์ อันนั้นนะฮะจะทำให้ FED นั้นมีการลดดอกเบี้ยและก็คงจะลดต่อไปเนี่ยต่อเนื่องเนี่ย แต่ว่าคิดอย่างนั้นมาเนี่ยนะฮะแล้วเฝ้าดูเนี่ย จนถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คาดไว้เนี่ยมันก็เลื่อนออกมาเรื่อยเลื่อนออกมาเรื่อย
ค่ะ
สาเหตุที่มันเลื่อนก็เพราะว่าทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะฮะ ยังมีการใช้จ่าย นะฮะโดย นโยบายการคลังเนี่ยนะฮะที่ออกมาเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการกระตุ้นในเรื่องของการลงทุน ไปลดไอ้เนี่ยภาระในการชำระหนี้ของนักศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยยังมีการใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมมองว่าเป็นความเสี่ยงไอ้ hard landing เนี่ยมันก็เลื่อนออกไปเรื่อยเลื่อนออกไปเรื่อยนะฮะแต่ผมคิดว่าไอ้ความเสี่ยง hard landing เนี่ยยังมีอยู่ แต่ว่าไอ้ตัวสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะ อันนี้ต้องขอออกตัวหน่อยว่าผมไม่ใช่นักเล่นหุ้นนะฮะ แต่ผมวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันเกิดจากปัญหาสภาพคล่องเนี่ยเป็นหลักนะ คืออย่างนี้ครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย หลายปีย้อนหลังกลับไปเนี่ยเป็น10กว่าปีเลยเนี่ยนะฮะ ตลาดทุนทั่วโลกนั้นเนี่ยได้รับอานิสงส์เนี่ยจาก การใช้สกุลเยนเนี่ย เป็น funding currency เพราะว่าดอกเบี้ยในสกุลเยนนั้นต่ำมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีนักลงทุนเนี่ยที่กู้นะฮะเป็นสกุลเยนเนี่ยแล้วก็เอา เงินกู้เนี่ยถึงแม้ว่าประกันความเสี่ยงเต็มที่ 100% แล้วเนี่ยนะฮะ เอาไปแล้วเนี่ยไปลงทุนเนี่ยนะฮะในตลาดสหรัฐเนี่ยก็ปรากฏว่ายังกำไรยังมีส่วนต่างเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเขาเรียกเยน carry trade เนี่ยนะฮะคือ ดอกจ่ายดอกเบี้ยต่ำแล้วคุ้มประกัน สามารถประกันความเสี่ยงได้คุ้มจำนวนเนี่ยแล้วเอาไปลงเนี่ยนะฮะในสหรัฐเนี่ยก็ยังได้กำไร แต่ว่าเวลานี้เนี่ยนะฮะมันสถานการณ์เปลี่ยนไปเพราะว่าในญี่ปุ่นนั้นเนี่ยมีการขยับดอกเบี้ยขึ้นมา เนี่ยเวลานี้ขยับขึ้นมาเนี่ยอยู่ในระดับที่ 0.25 แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมเนี่ยเงินกู้ที่เรียกว่าแทบจะฟรี ขณะนี้มีต้นทุน นี่พอมันมีต้นทุนเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้ไอ้คนที่เดิมนั้นเนี่ย กู้เงินเป็นสกุลเยนเนี่ยและเอาไปลงทุนในสกุลต่างๆเนี่ย มันไม่คุ้มบางส่วนไม่คุ้มนะฮะแต่นี่บางคนเนี่ยถ้าเดิมเนี่ยกู้เนี่ยแล้วก็ปรากฏว่าเอา มาลงทุนในหุ้นพวก เจ็ดนางฟ้าของสหรัฐเนี่ยนะฮะแล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยกำไรดีเพราะว่าราคาหุ้นวิ่งขึ้นเนี่ยพออยู่ดีๆเนี่ยนะฮะ ดอกเบี้ยเงินเยนก็ขึ้นขณะเดียวกันไอ้ส่วนที่เอาไปลงทุนซื้อหุ้นไว้เนี่ยเวลานี้ก็เริ่มจะขาดทุนเนี่ยมันก็จะชักปั่นป่วนส่วนนี้นะฮะก็ นักลงทุนเนี่ยในความเห็นผมเนี่ยก็คือว่าเขาปรับตัว ไอ้คนที่อาศัยเยน carry trade เนี่ยบางส่วนเนี่ยจะต้องออกจากตลาดไปเพราะมันไม่คุ้มนะฮะ ส่วนเนี้ยผมกำลังมองว่ามันยังไม่ได้เป็นไอ้ตัวที่ผมมองไอ้ความเสี่ยงในเรื่องของไอ้ hard landing อะไรยังไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะ มันเป็นการกระเพื่อมนะฮะ แล้วผม ถ้าให้ผมพยากรณ์ โดยความรู้ ตลาดหุ้นไม่ใช่ว่ามากเนี่ยผมคิดว่ามันจะกระเพื่อมอาจจะไม่นานเท่าไหร่อาจจะเป็นสัปดาห์เท่านั้นเองนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยพอพวกที่อาศัยเยน carry trade แล้วไม่คุ้มออกไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีบางส่วนที่ใช้เยน carry trade และยังคุ้มเพราะฉะนั้นเนี่ย ในระหว่างนี้นะฮะ ผมคิดว่ามันเป็นการปรับตัวไปตามสภาพคล่องของตลาดเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ ดังนั้นคือ 1 ก่อนอาจารย์มองว่านี่เป็นเรื่องของสภาพคล่องนะคะ จากเรื่องของ Yen Carry Trade แล้วก็การปรับตัวจากนโยบายการเงินของฝั่งญี่ปุ่น แต่ว่านอกเหนือจากเรื่องของสภาพคล่องค่ะอาจารย์อย่างที่ได้คุยไปในช่วงต้นรายการนะคะ ว่าพอมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญนะคะ แล้วออกมามันดูไม่ค่อยดีอย่างที่คิดนะคะ ก็เลยทำให้นักลงทุนเริ่มมองว่าหรือว่าเศรษฐกิจมันกำลังจะแย่นะคะ แล้วก็ประจวบเหมาะพอดีกันกับที่มีการออกมาฟันธงจากสถาบันการเงินต่างๆนะคะ Citigroup JP Morgan นะคะ Goldman Sachs บอกว่า FED นี่ต้องลดดอกเบี้ยเยอะเลยนะคะ อาจจะต้องลดถึง 0.5% ต่อครั้งถ้าเศรษฐกิจไม่ดีนะคะ บางคนบอกไปด้วยซ้ำนะคะว่า FED พลาดอีกแล้วนะคะ behind the curve ตลอดเลยนะคะ คือรอบที่แล้ว behind the curve รอบนี้เศรษฐกิจแย่ก็ไม่รู้จักลดดอกเบี้ยนะคะ ทำพลาดอีกนะคะ จนเศรษฐกิจจะพัง อาจารย์ประเมินยังไงคะ คือมันมาจากเรื่องของความกลัวเศรษฐกิจแย่แล้วจริงๆใช่หรือเปล่า จากข้อมูลตัวเลขที่มันออกมา
ผมมอง ภาพเศรษฐกิจเนี่ยแต่ผมพยายามทำให้เป็นการมองแบบ ให้เข้าใจง่ายนะ ถ้าเราย้อนกลับไปในปี 2019 มันเกิดวิกฤตโควิด แล้วคงจำได้เนี่ยมันเกิดวิกฤตที่มันทำให้คนมีข้อกังวล กลัวในเรื่องของไอ้โรคเนี่ยจนกระทั่งเกิดการล็อกดาวน์ แล้วเกิดการล็อกดาวน์นี่ไม่ใช่เกิดแค่ล็อกดาวน์3วัน5วันเดือน2เดือน ล็อกดาวน์กันเป็นปีก็มีนะฮะ แล้ว นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะฮะไอ้การล็อกดาวน์เนี่ยมันทำให้มีการเปลี่ยนพฤติกรรม นะ จากไอ้การทำงานเนี่ยนะฮะเข้าไปเนี่ยตามปกติเนี่ยก็กลายเป็นคนเนี่ยเริ่มนิยมการ work from home ทำให้กระทบเนี่ยนะฮะไอ้ตัว อสังหาริมทรัพย์ประเภท ไอ้ตัวออฟฟิศเนี่ยนะฮะอย่างหนักเลยแล้วพอคนเข้าในออฟฟิศน้อยลงเนี่ยไอ้พวกธุรกิจที่มันห้อมล้อมออฟฟิศอยู่เนี่ยร้านขายของร้านอาหารเล็กๆเนี่ยนะฮะมันก็ไปลำบากด้วย ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ตอนปี 2019 เนี่ย เราคงจำได้ว่ามันเกิด recession แต่มันเกิดแค่แป๊บเดียวมันเกิดเขาประเมินกันว่าประมาณ6เดือนเท่านั้นเอง ตอนนี้ลักษณะของอยู่ดีๆกิจกรรมเนี่ยสะดุดทั่วโลกเลย นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกลับมาเดินหน้าใหม่เนี่ยก็ยังติดขัดนะฮะทั้งในเรื่องของกระบวนการขนส่งอะไรต่างๆติดขัดอย่างนั้น แล้วเราไม่คิดแล้วมันจะเกิดผลกระทบเนี่ยเป็นเศรษฐกิจถดถอยเพียงแค่6เดือนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ นะ สาเหตุที่มัน ถดถอยเพียงแค่ระยะสั้นเนี่ยนะฮะมันเกิดจากรัฐบาลเนี่ยมีการใช้จ่ายตอนนั้นเขาใช้คำว่าบาซูก้าลำกล้องแฝด ลำกล้องหมายความว่าใช้ทั้งนโยบายการคลังและก็นโยบายการเงินเนี่ยนะฮะอัดเข้าไปเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะ อย่างน้อยให้ประคองสถานการณ์อยู่ได้ แล้วหลายประเทศในโลกยุโรปเนี่ยนะทำแบบเดียวกันหลายประเทศในโลกก็ทำแบบเดียวกัน มันเลยทำให้ไอ้ recession ไอ้ตัวไอ้ hard landing ที่มันควรจะต้องเกิดและเกิดกันไปแล้วนะฮะแล้วปล่อยให้มันเกิดเนี่ยเรียกว่า ปล่อยให้มันปรับตัวตามธรรมชาติล่ะบริษัทไหนธุรกิจไหนนี่อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ควรจะปิดไปอะไรเนี่ยนะฮะมันก็เลยยังไม่เกิด พอยังไม่เกิดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าไอ้การใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยนะฮะ แล้วไปมีการพิมพ์เงินเนี่ยเข้ามาสนับสนุนด้วยเนี่ยมันทำให้เกิดเงินเฟ้อ มาจำเฉพาะ ปะเหมาะกับไอ้จังหวะในสงครามยูเครนนะฮะที่มีการ sanction นะฮะแล้วก็ราคา พลังงานเนี่ยขึ้นไปอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็นะไอ้ ราคาอาหารเนี่ยที่ขึ้นไปอยู่ช่วงหนึ่งสุดท้ายเนี่ยนะฮะมันเลยออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าสภาพ กำลังซื้อนะฮะ ใน เศรษฐกิจใหญ่ๆอย่างสหรัฐหรืออย่างยุโรปเนี่ย เวลาเนี่ยมันถูกเรียกว่าใช้คำว่าก็เรียกเซาะกร่อน นะฮะออกไปเนี่ยจนกระทั่งฐานเนี่ยมัน อ่อนแอเต็มที แล้วเวลานี้มันกำลังสะท้อนออกมานะฮะในส่วนหนึ่งเนี่ยใน ที่จะเป็นปัญหาใหญ่สุดเลยเนี่ยคือในเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยที่มันค้างอยู่นานเนี่ยนะฮะมันจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของหนี้สูญ เพราะว่าภาระในการ ต้องหารายได้มาเนี่ยเพื่อที่จะมาชำระดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเป็น เรียกว่าทำให้เกิดการตึงตัวเนี่ยขึ้นเป็นเรื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย ขณะนี้เนี่ยนะฮะ องค์ประกอบต่างๆเนี่ยมันกำลังชี้ไปว่าไอ้ตัว hard landing เนี่ยที่ผมเคยกังวลไว้เนี่ยมันยังมีอยู่แล้วอย่างช้าสุดเลยผมคิดว่ามันก็จะเป็นต้นปีหน้า แต่มันอาจจะเกิดขึ้นเร็วกว่านั้นนะฮะ
ค่ะ ทีนี้คือภาพของตลาดแรงงานเนี่ยแสดงว่าในมุมอาจารย์คือมันสะสมความอ่อนแออยู่แล้วถูกไหมคะแต่ที่ผ่านมาด้วยมาตรการทั้งด้านการเงินแล้วก็การคลังเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่เรียกว่าเหมือน เติมเลือดนะคะหรืออีกด้านหนึ่งคือมันถูกโกงความตายมันถูกจริงๆแล้วมันย่ำแย่อยู่ตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่ามันมีสภาพคล่องนะคะมีสิ่งที่เข้ามาช่วยดังนั้นคือตัวเลขที่เราเห็นว่าว่างงาน 4.3 หรือว่าคนที่มีการจ้างงานเนี่ยมันลดลงไปเนี่ยมันเป็นสภาพที่อาจารย์มองว่า มันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆอยู่แล้วถูกไหมคะ
ถูกแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวเลขที่แท้จริงเนี่ยมันแย่กว่าที่แสดงนะคืออย่างนี้ถ้าเราเจาะเข้าไปเนี่ยในรายละเอียดเลยเนี่ยการจ้างงานเนี่ยนะตำแหน่งงานที่เพิ่มขึ้นในอเมริกาเนี่ย สัดส่วนใหญ่มากเลยเนี่ยมันเป็นการจ้างงานฝั่งรัฐบาลนะอันนั้นเป็นประการที่หนึ่งประการที่สองเนี่ยนะฮะไอ้ตำแหน่งงานที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็เยอะเลยเนี่ยที่เป็นตำแหน่งที่เราเรียกว่าเป็นตำแหน่งพาร์ทไทม์ หมายความว่าคน รายได้แย่ลงเนี่ยนะฮะจนกระทั่ง พอทำงานกลางวันแล้วเขายังต้องไปทำงานพาร์ทไทม์เนี่ยต่อกลางคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขการจ้างงานอะไรเนี่ยเวลานี้เนี่ยนะฮะเวลาดูแล้วเนี่ยพอเวลามันหมดแรงจริงๆเนี่ยมันจะลงผมคิดว่ามันจะลงเร็วกว่าที่เราคาดไว้เลยล่ะ
อืมค่ะอย่างตอนที่เราเห็นมันก็ดูวูบลงไปเรื่อยๆนะคะแสดงว่าอาจารย์มองว่าอย่างเดือนต่อไปนะคะหรือว่าระยะต่อไปช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ย ภาพที่เป็นภาพจริงนะคะหรือว่าภาพของความอ่อนแอเนี่ยมันจะยิ่งเห็นชัดเจนขึ้นเป็นลำดับๆใช่ไหมคะมันจะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพียงแค่ช่วงสั้นๆเดือน2เดือนหรือว่าเป็นปัจจัยพิเศษช่วงฤดูกาลในแต่ละเดือน
ผมมองว่ามันจะแย่ลงไปเรื่อยนะฮะเรียกว่าเหมือนกับยืนบนบันไดเลื่อนแล้วมันก็ลงโดยที่เราเองไม่สามารถจะควบคุมได้ ยุโรปมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะเวลานี้เขาถึงได้เรื่องลดดอกเบี้ยนะฮะ แต่ว่าสหรัฐเนี่ยเวลานี้มันก็กำลังจะแสดงอาการอันนี้มันขึ้นอยู่กับปัจจัยบางอย่างที่ผมคิดว่าน่าติดตามเนี่ย มากสุดเลยเนี่ยอาจจะมีอยู่2เรื่องเรื่องแรกเลยนี่คือของญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเวลานี้มีการขยับดอกเบี้ยในสูงขึ้นมา มันก็ทำให้ไอ้ที่เมื่อกี้พูดเนี่ยคือเยน carry trade เนี่ยลดลงพอลดลงเนี่ยสภาพคล่องในตลาดก็ลดลง ปัญหาคือเขายังจะขึ้นดอกเบี้ยไปอีกหรือเปล่า และนี่มันขึ้นอยู่กับว่าเขาเอาเงินเฟ้อเนี่ยอยู่หรือไม่นะเพราะว่าเวลานี้ไอ้ปัญหาของเงินเฟ้อในญี่ปุ่นเนี่ยมันทำให้ประชาชนชักเริ่ม มีความไม่พอใจ กำลังการจับจ่ายใช้สอยเพราะค่าใช้จ่ายในการครองชีพมันชักแย่ มีอีกอันหนึ่งที่ผมว่าน่าติดตามเนี่ยคือไอ้ตัวเลข กำไรเนี่ยถ้าเราไปดูใน S&P 500 บริษัทใหญ่เนี่ยนะ มันจะมีแบ่งออกเป็น2กลุ่มฮะกลุ่มหนึ่งคือ7นางฟ้ากับอีกกลุ่มหนึ่งคือ493บริษัทที่เหลือ